สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะออโต้ สี่ ประตูตัวสูงมาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ Isuzu D-Max ออโต้ สี่ ประตูเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ ตัว X Series แท้ชุดแต่งจากโรงงานครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ นานๆจะมีมานะครับสำหรับตัวนี้ Isuzu D-Max เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สองพันห้า ดีเซล สี่ ประตูตัวสูง รถสวยๆ สมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้น็อตเดิมทั้งคันครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ผ่อน เจ็ดพัน ไปปลายๆผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้เลยนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ Isuzu D-Max ตัว X Series แท้นะครับ เป็นตัวพิเศษจากโรงงาน ชุดแต่งโรงงานนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้กระบะออโต้ใช้งานนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วกับ Isuzu D-Max นะครับ X Series แท้เลยครับ สี่ ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย รถพร้อมใช้เอกสารครบ สนใจชมเช็ค ดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ รถสภาพโดยรวมคือสวย สมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหากระบะออโต้นะครับ คันนี้ Isuzu D-Max Auto รถสวยๆ สภาพดีๆ ฝากไว้พิจารณา สนใจชมเช็คทดลองขับนะครับ คันนี้กล้าบอกเลยครับว่าใคร จบสดจัดส่งถึงบ้านได้เลยครับ รับรองว่าสวยจริงไม่จกตานะครับ บริการจัดส่งได้เลยนะครับ คันนี้รถสวยๆ สีสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ Isuzu รู้กันครับ อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะนะครับ ภายในสวยๆ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย หาเอาไปใช้งานนะครับ มาชมดูได้นะครับ อยู่บ้านใกล้ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ท่านไม่สะดวกเดินทาง จะส่งให้ถึงบ้านเลยครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เราไม่ได้แถมทะเบียนนี้ไปให้นะครับ จะมีทะเบียนใหม่ให้นะครับ รถสวยๆ ชมเช็คทดลองขับนะครับ Isuzu D-Max มาแล้ว มาดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการจัดส่ง รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทย ใช้งานได้เลยครับ รถสภาพดีสุดๆนะครับ ชมเช็คทดลองขับด้วยตัวของท่านเองก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ยิ่งคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ สภาพนี้คือสวยจริงไม่จกตานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดนะครับ รายละเอียดเฉพาะรุ่นนี้มาเต็มมาครบครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับ Isuzu D-Max ตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว X Series แท้ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถปี สิบสองจุดสิบสาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่ดังนะครับ รถสวยๆ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า รถพร้อม พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอน เครดิตดีออกรถได้เลยครับ รถดีๆแบบนี้เรามาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งาน ลองพิจารณานะครับ ตามแจ้งเลยนะครับ จับจองได้เลยครับ จองก็ต้องได้รถ จะส่งถึงบ้านนะครับ สวยระดับนี้ รับรองว่าถูกใจแน่นอน ดูได้ครับ ดูได้เลยครับ เอกสารครบ มาชมทดลองขับได้ขับกลับบ้านนะครับ หรือจะรอที่บ้านก็ได้ครับ สำหรับคันนี้ลองดูรูปต่อก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ